ว่า มีอากาศดีเบิ่งโทรทัศน์ก็ได้ เออ โทรทัศน์ก็ซื้อมาใหม่ตัวให้ตัวขาดผู้ขายญาติตัวบ่ได้ขาย โทรทัศน์ใส่รีโมท รีโมทจริงเลยมาวันแล้วรีโมทก็ห้าง ใช่แม่มันไฟละกดเอา เอาเปิดลงมันกันนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมิยจีน ดอท คอม นะคะมื้อนี้มีโอกาสได้มาแนะนำให้พี่น้องให้พี่น้องได้รู้จัก ดีคุณผัดดีคุณผัดสำหรับพี่น้องสายตาฟ้าฟางบ่เห็นหุงตาฟ้าตาฟางตาเปียกเฮ้ยมองไปใส่กับว่าชัดอย่าลืมติดตามทางช่องมีคุณทีวีช่องเจ็ดสิบเก้านะคะมีคุณทีวีขอแนะนำค่ะยายเจื้อน
โอ้
ดอท คอม ขอบอก
โอ้ยมันมีแต่โฆษณาเบิ่งช่องอื่นกันนะ
หัตถกรว่อนทาน ทานผู้สมมาวอนแอว
บ้าบ่เคยแอวผู้ใดเด้อ
หมอลำมาหอดแล้วขอเชิญทานมาเบิ่งเยียง
โอ้ย
เลขบัญชีว่านั้น
กูสั่งสั่งหมอลำ
ขอเชิญทานโอนไป
กูถามหาเปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่อง
ศูนย์สองศูนย์
มีมามาล่ำขอเลขบัญชีอยู่นี่ เปิดช่องไหม เอ้าช่องนี้ นี่
ไปซื้อเนื้อมา ซอยจุ
<laughs>
เราของเราทุกใครก็บ่
โอ้ยถึงใจแล้วล่ะ
ไปมักคือเราขาว เปิดเพลงให้ยาวจากข่าว ฟังบ่ออกเพลงฝรั่ง
เปลี่ยน บ่บางโฆษณามันมีอย่างน้อยช่องเจ็ดสิบเก้าเนาะ เปิดช่องไหม เปิดช่องมาแล้วมึงก็หน้ามันหอดเตยไป
ซอยจุ
โอ้ยหามเงินหมอลำยังสิมาซอยจูอยู่
ซอยจุ
เปิดเบิ่งช่องเจ็ดสิบเก้ามึงก็นะหอดไปละ
ซอย
สายตาบดีอย่าลืมซอยจูด้วยค่ะ
โอ้ยปอบมึงเอ้ยมึงสิมาซอยจูนำกันอยู่
ดีคุณพัดดีคุณพัดสำหรับพี่น้องสายตาบดีพี่น้องเดินทางไกลหรือว่ามองทางไกลยังว่าท่านได้ชัดเจน
โทรทัศน์กูห่างคือได้
ต้องซอย
มันห่างซื้อมาไหมมา
ซื้อเดียวมาซอยจุ
ซอย สายตาบดี
สาธุเราอู้คอยกาบ่เอา
คันพี่น้องอยากได้
แมน
พี่น้องเอ
อันแนวคอยมักนั่นคื
สมุนไพร
๋ย
อเราข
อย่าลืม
สายตา
าว
ซอยจูโอ้
ท่าน
เปิดเพลงให้ยาวจากข้าวเน
สายตาท่านซอยอ่ยู่
ฟังบ่ออกหรอกเพลงฝรั่ง
เออ
อันเพลงฝรั่ง
แต่ว่าเอาเอานะ
เออเอา
แยก
แล้ว
สายตามาซอยจู
ฟังกันฟังมาเลย
อันเพลงฝรั่ง
ฟัง
เด้อ
ปิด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 
มันก่อน
พี่น้อง
ปิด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 
เอาสายตามา
ซอยจุ
โอ้ยปฏิบัติส่วนกูกินแต่ซอยจูอยู่นี่
ถอดปากน้ำมัน
เนี่ยกูลืมถอดปลั๊ก โอ้ย เบิ่งโทรทัศน์ก็บ่มีความสุข พากูกินตั้งแต่ซอยจุ หิวข้าวเลยล่ะซอยจุกันนะ
สำหรับพี่น้องผู้เคยเบิ่งทีวีอย่าลืมนะคะช่องยังก่อน
มีคุณทีวี
เจ็ดสิบเก้า
ช่องเจ็ดสิบเก้า
ช่องเจ็ดสิบเก้าเนาะช่องเจ็ดเก้ามีคุณทีวี
เออ
อ่า
เอาไหม
เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เนี่ยเงาด้วย
เอา
สอง action ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมิยจีน ดอท คอม นะคะมื้อนี้มีโอกาสได้มาแนะนำให้พี่น้องให้พี่น้องนี่ขอแนะนำค่ะยายจีน
โอ้
ดอท คอม ขอบอก
โอ้ยมันมีแต่โฆษณาเบิ่งช่องอื่นกันนะ ฮึ เมียงน้อโลกน่ารักคือได้
สิบนิ้วนอนอนนก เอาไม่เอาไม่ คิดว่าพอคิดว่าพอ